จากข้อมูลนี่คนไทยโดนหลอกเยอะมากเลยไล่ไล่เรียงข้อมูลให้ฟังหน่อยครับว่าเรามีเรามีคนไทยที่โดนหลอกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับปีที่แล้ว
ได้เลยค่ะ ก็ทุกๆปีทาง Whoscall ของเรานะคะ จะมีการปล่อยรายงานประจำปีออกมา ซึ่งปีนี้ตัวเลขก็ต้องบอกว่าเมืองไทยยังน่าเป็นห่วงอยู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างเราเราเทียบกับภูมิภาคอ่าภูมิภาคเอเชียก่อนก็ได้ค่ะ อย่าง
ครับ
หรือว่าทั่วโลกเลยเนี่ยต้องบอกว่าความจริงตอนนี้เทรนด์ทั่วโลกอ่ะค่อยๆลดลงมาแล้วนะคะ เราเริ่มการเห็นการเอ่อการลดลงของสายมิจฉาชีพเนี่ยลดลงมาเอ่ออยู่ในจำนวนแต่ยังอยู่ในจำนวนไม่เยอะมากนะคะ ประมาณแบบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละสาเหตุที่มันลดลงเนี่ยมันอาจจะมาเป็นเพราะว่าตอนนี้ทุกภาครัฐเนี่ยเข้ามามี
อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนร่วมเพราะว่ามันกลายเป็นปัญหาระดับชาติแล้วที่เราทุกคนก็เห็นเลยค่ะว่าโอ้ทุกประเทศโดนหนักไม่ใช่แค่ประเทศเรา แต่ต้องบอกว่าอย่างประเทศไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวเลขเราพอเราทำออกมาเอ่อมาดูรายงานเนี่ยปรากฏว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศเดียวที่ไม่ได้เอ่อไม่ได้เป็นประเทศเดียวแต่เป็นประเทศหลักเลยที่ที่ตัวเลขเนี่ยค่ะไม่ได้ลดและยังยังคงตอบเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
ต้องบอกว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราโตเป็นร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะจากที่เราจะเริ่มเห็นจากที่ทุกเมื่อก่อนเราเราจะไม่
โอ้โห
ค่ะ
เคยได้เห็นแล้วเราเคยเห็นเพื่อนเราบ้างแต่ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยทุกคนน่าจะเคยโดนกับตัวมามาไม่น้อยเลยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะโดนบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวขวัญเองเนี่ยก็คือโดนในลักษณะของการที่โทรมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วเขาก็มีการเรียนรู้ภาษาไทยที่สำเนียงที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วลักษณะของเอ่อที่ วูคอเอ่อได้ทำรายงานมาเนี่ยค่ะเป็นการหลอกลวงด้วย SMS หรือว่าเป็นโทรศัพท์หรือว่าผ่านลิงก์อ่าผ่านการส่งอีเมลหรืออะไรที่มากที่สุดอะคะ
ต้องบอกว่าเมืองประเทศไทยเนี่ยค่ะตอนนี้เทรนด์เปลี่ยนไปแล้วจริงๆก็คืออย่างที่เราอัปเดตไปปีที่แล้วเลยค่ะปีนี้เราเห็นเทรนด์ที่แข็งแรงขึ้นกว่าปีที่แล้วมากก็คือเขาจะเริ่มใช้
ค่ะ
SMS เนี่ยเป็นหลักเริ่มขึ้นมาเยอะขึ้น
อืม
เพราะว่า เอสเอ็ม
อืม
เอส เนี่ยอย่างที่บอกต้นทุนมันถูกมากจริงๆเขาเสีย
ครับ
ค่ะ
ต้นทุนเศษสตางค์หลอกได้พันหนึ่งเขาก็คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มได้ยังไงละแต่ประเด็นคือเขาไม่ได้หลอกเราแค่เอ่อแค่แค่พันหนึ่งเนอะเขาหลอกเราเป็นหมื่นหลอกเราเป็นแสนเอสตัว
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนโทรมาถ้าเราไม่ไป
อืม
add ไลน์ไม่ไปกดลิงก์อะไรเงี้ยมัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็อาจจะแค่กดโอนเท่าที่เขาหลอกให้เราโอนถูกไหมคะแ
ถูก
ครับ
ต่พอเอสเอ็ม
ต้องค่ะ
เอส เนี่ยมันมันมันถูกลิงก์ต่อไปหาปัญหาถัดไปเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้เราไป login login หน้าเพจปลอมสิ่งที่เราเสียไปคืออะไรคือข้อมูลส่วนตัวของเราซึ่งพอเขาได้ข้อมูลส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาหลอกเราได้อย่างแนบเนียนมากขึ้นแบบมีข้อมูลของเราไม่ใช่แค่นั้นอ่าอย่างแรก
ค่ะ
login เพจปลอมถูกไหมคะอย่างที่
ค่ะ
อืม
สองให้โหลดลิงก์เนี่ยอันเนี้ยเอ้ยให้โหลดแอปพลิเคชันอันตรายอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆแล้วเราเห็นเคสที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยแล้ว
ใช่
ว่าพอหลังจากที่เขาไปโหลดขึ้นมาปุ๊บเหมือนเขาก็มองหน้าจอมือถือแล้วก็กดตามแอปตัวนั้นไปแอปโหลดกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆเฮ้ยเงินเงินหมดบัญชี
อืม
เฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะถึง
ค่ะ
อืม
บอกว่า เอ่อตอนนี้เขาใช้ต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็มาหาเรา แล้วก็มาหาเราง่ายขึ้นแล้วหลอกให้เราเสียเนี่ยมากมายมหาศาลกว่าเดิมเยอะเลยค่ะซึ่งทั้งตัวสายโทรศัพท์เนี่ยค่ะและสาย
อืม
เอส เอ็ม เอส เนี่ยประเทศไทยเราขึ้นทั้งทั้งคู่เลยซึ่งอย่างปีล่าสุดที่ผ่านมาค่ะเราค้นพบว่าทั้งสายมิจฉาชีพแล้วก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพเนี่ยรวมกันแล้วมากกว่า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดจุดแปด ล้านนะคะ
เจ็ดสิบแปดจุดแปดล้านโอ้โห
เจ็ดสิบแปดจุดแปดล้านครั้งใช่ทั้งโทรแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ตัว เอส เอ็ม เอส เนี่ยอย่างเดียวเลยเพียวๆเนี่ยห้าสิบแปดล้านซึ่งโตขึ้นจากปีที่ โตขึ้นจากปีหกห้าเนี่ยไปอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะส่วนโทรศัพท์เนี่ยโตขึ้นจากปีหกห้าไปอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้คือคือมีแนวโน้มโตขึ้นทั้งทั้ง
อืมค่ะ
เอส เอ็ม เอส ทั้งโทรศัพท์
ค่ะแต่
แม้ว่าทางการ
ถูกต้องค่ะ
ทางการก็เร่งรัดอยู่นะกวดขันเต็มที่นะคะ
ทางการ กวดขันเต็มที่ อืม
ต้องกดกันเขากดขันเต็มที่ไม่พอเขายังเขายังใช้เทคโนโลยีเข้ามาอีกค่ะเขา
อืม ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เขาไม่ได้เขาไม่หลอกเหมือนเดิมแล้วเมื่อก่อนหลอกแบบหลอกเหมือนโทรโทรหวานเลยอ่ะคุณได้มิเตอร์ไฟฟ้าก็คิดซะว่าทุกๆคนคงจะมีมิเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เขามาพร้อมตัวเลขมิเตอร์ไฟฟ้าเขามาพร้อมชื่อที่อยู่บ้านเขามาพร้อมเลขบัตรประชาชนเพราะว่ามิจฉาชีพต้องบอกว่ามิจฉาชีพเขาพัฒนาไม่หยุดจริงๆเขาไม่ได้พัฒนาแค่ในฝั่งความความคิดสร้างสรรค์เนาะไป
อืม อืม
ค่ะ
อืม
คิดมุกใหม่มาเรื่อยๆเขาพัฒนาไปจนถึงระบบเทคโนโลยีที่เขาใช้เบื้องหลังด้วยซึ่งในยุคนี้ใครๆก็อาจจะเคยได้ยินเรื่อง
ครับ
Data ซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับการหาถอดฐานข้อมูลเนี้ย
เออ
ค่ะ
มากๆซึ่งเขาเอาสองอย่างนี้มารวมกันทั้งความคิดสร้างสรรค์จะไปหามุกใหม่ๆและยังเอาฐานข้อมูลที่เขาไปรู้ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนเราเนี่ยมาพูดนิดนึงพอเราแบบฟังไปฟังมาเฮ้ยจริงด้วยอย่าง
อืม อืม
มัน
อืม
บางคนเราก็จะเคยเห็นอย่างเช่นเขาเข้าไปในสถานที่ละสถานที่นึงเพิ่งติดต่อเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ อาทิตย์ถัดไปมาละสถาน
ค่ะ
อืม
ที่นั้นโทรกลับมาหาแล้วบอกว่าเออเนี่ยคุณมีตรงนี้ไอ้เลขเลขที่คุณอ่าเลขที่เอ่อเอกสารฉบับนี้คือเลขที่นี้เฮ้ยเขารู้ไปถึงขนาดนั้นแล้วพอเขาพูด
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นปุ๊บหรือบางทีเขาอาจจะพูดเลขมั่วๆแต่เราอะเพิ่งไปมาแล้วเราไม่ได้มีเอกสารนั้นเก็บอยู่กับตัวตลอดหรอก
อืม
ค่ะ
แล้วหลักการของมิจฉาชีพเลยคือเขาจะต้องเร่งเขาจะต้องทำให้คุณกลัวเดี๋ยวนั้นให้คุณโลภและอยากได้เดี๋ยวนั้นหรือเขาจะอาจจะทำให้คุณรักและต้องทำให้และต้องทำเกิด
อืม
action เดี๋ยวนั้นนี่คือแบบหลักการของมิจฉาชีพเลยซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากทั้งความคิดสร้างสรรค์ของเขาบวกกับการที่เขาใช้ฐานข้อมูลและเอามาหลอกเราแบบคนต่อคน
อืม
อันนี้ตอนนี้แบบเหมือนเรานั่งในห้องเดียวกันแต่ละคนมาไม่ใช่มุกเดียวกันละ
ค่ะ
อ่า
บางคนมานี่ใส่ชื่อนามสกุลเรามาเลย
อืม
อีกคนนึงก็คือมามาเป็นเรื่องแบบเรื่องที่เราเพิ่งไปไปทำเอ่อธุรการนั้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ถ้างั้นขอถามไปที่จุดตั้งต้นของแอป Whoscall นิดนึงค่ะว่ารูปแบบปฏิบัติการของ Whoscall ของ Gogolook เนี่ยค่ะ มีการแชร์หรือว่าการทำงานแบบไหนที่จะช่วยให้คนไทยหรือว่าผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือแอปพลิเคชัน Whoscall ของเรานะคะ คือมันเป็นแอปพลิเคชันที่อ่าที่ทุกคนจะรู้จักวิธีการทำงานของมันเลยก็คือมันจะสามารถบอกเราได้ว่าใครโทรมา
ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่มเติมจากนั้นคือเราสามารถสามารถบอกได้ด้วยว่า
อืม
SMS เนี่ยมันส่งมาจากเบอร์ไหน ถ้ามันถ้ามันอยู่ในฐานข้อมูลที่มากกว่า สองพันหกร้อย ล้านหมายเลขของเรานะคะ แ
สอง
ครับ
ต่ว่าเราไม่อยากเราไม่หยุดพัฒนาแค่นั้น
พันหกร้อยล้าน
เพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าเทรนด์มิจฉาชีพมันเริ่มมาทาง
ค่ะ
ครับ
ลิงก์ละ มันเริ่มหลอกให้เข้าไปไลน์แล้วไปกดเอ่อไปกดลิงก์ถัดไปละ
ครับ
ค่ะ
เราก็ตอนนี้อย่างปีที่แล้วค่ะ เราก็ปล่อยตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า ยู อาร์ แอล Scanner ออกมา ซึ่งเราก็สามารถ copy เอาลิงก์นี้เข้ามาเช็คในฐานข้อมูลของเราก่อน
ค่ะ
ว่าเช็คเบื้องต้นนะคะว่าว่ามันปลอดภัยไหม แต่ว่าความจริงตอนนี้สิ่งที่อยากจะเตือนเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเลยก็คือ ถ้าเจอลิงก์อันตรายเราไม่รู้จักสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่แบบความตระหนักรู้ของเราตอนนั้นเลยบางคนมันไม่มีเวลาเอามาเช็คถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่
เราก็คือต้องสงสัยไว้ก่อนเลยเอ๊ะไว้ก่อนแล้วก็อย่าไปกด
ใช่ค่ะ
อย่าให้ความโลภความกลัวหรือความรักเนี่ยสามอย่างเนี้ยที่เขาจะเล่นกับอารมณ์ของเราอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เข้ามาครอบงำแล้วเราเผลอไปทำตาม
อืมอืมเราเราแบ่งแยกได้ไหมว่าเอ่อมิจฉาชีพประเภทไหนที่มากที่สุดนะครับไอ้ความโลภความกลัวความรักเนี่ยฮะ
อืมค่ะ อ๋อ
โอ้ต้องบอกว่าความจริงเมืองไทยเมืองไทยมาแบบ
แอปตัวนี้สามารถจะ
top อันดับแรกๆคือก็คืออยู่เล่นอยู่กับสามอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
อ๋อ
ความกลัวอย่างที่เรารู้เนาะหลอกมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเอเอยหลอกมาเป็นตำรวจเอยอย่างเงี้ยเราก็มาบอกว่าเฮ้ยเราไปกระทำความผิดมานะเราไปเปิด
ค่ะ
ครับ
บัญชีมานะเราไปเป็นบัญชีม้ามานะเรามีเอ่อประวัติค้ายาเรามีประวัติเอ่อฟอกเงินนะ
ครับ อืม
อย่างเงี้ยอันนี้คือทำให้เรากลัวแล้วพอกลัวปุ๊บเราก็จะเกิด
ค่ะ
action อันที่สองความโลภอ่ะ
ค่ะ
เอ่อที่เราจะได้ยินบ่อยๆเลยเอ่อได้ประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้าฟรีหรือว่า
อ่า
อา
ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เราเอ่อหรือว่าอ่ะบางคนก็ใจดีปล่อยกู้เราปล่อยกู้ไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่โหลดแอปพลิเคชันนี้มากรอกชื่อที่อยู่อัปโหลดบัตรประชาชนแล้วก็เหมือนให้เอ่ออันตรายมากเลยก็คือถ้าเผลอไปแบบไปจนถึงขั้นโหลดแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยมันเราตัวแอป Whoscall เนี่ยก็จะเริ่มไปป้องกันจนถึงจุดนั้นไม่ได้แล้วแต่ว่า
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้คือเราป้องกันตั้งแต่เบื้องต้นก็คือไม่รับสายตั้งแต่แรกไม่กดลิงก์ตั้งแต่แรกค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืมแอปแอป
ถ้าพวก Romance Scam อะคะที่ที่เข้ามาอ่ะอันนี้โลภกลัวรัก
อืม
Romance Scam ก็คือหลอกอ่าหลอกส่วน
รักมาค่ะ ความ
ส่วนใหญ่จะตกเป็นเหยื่อของผู้สูงอายุหรือวัยรุ่นมากกว่ากันหรือเขาเข้ามาในรูปแบบไหนคะคุณฐิตินันท์
ความจริงความรักนี่ต้องบอกว่ามาทุกวัยเลยค่ะตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงผู้สูงอายุเลยที่เราจะเห็นที่เราจะเห็นออกข่าวบ่อยๆอาจจะเป็นผู้สูงอายุแต่ความจริงเอ่อค่อนข้างมั่นใจว่าเบื้องหลังเนี่ยค่ะเรามันมีมันมีมาตั้งแต่เด็กจนถึงเอ่อเอ่อผู้สูงอายุเลยเพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องที่ที่
ค่ะ ค่ะ
general ที่ทุกคนก็มีความรักเนอะแล้วสิ่งที่ความรักที่เขาเข้ามาก็คือเขาอาจจะเข้าแบบโทรเข้ามา
ค่ะ
หรือว่าเขาอาจจะส่งไลน์เข้ามา add Facebook เรา add เอ่อไลน์เรามาต่างๆ แล้วก็เหมือนเขาเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกมิจฉาชีพเขาใช้เวลากับเรามากขึ้น
ใช่
เขาเขาใช้ข้อมูลเขาใช้เขามีข้อมูลของเราแล้วเขาใช้เวลากับเรามากขึ้นเขาเมื่อก่อนเขาอาจจะแบบเหมือนหลอกโทรตรงนั้นไม่ไม่รับสายไม่เป็นไรไปหลอกคนอื่นต่อแต่อย่างความรักเนี่ยเขาใช้เวลากับเราเป็นอาทิตย์เลยเป็นเดือนเลยหลอกให้รักบางคน
รวบรวมข้อมูลก่อนอะไรเงี้ยเหรอคะ
อะไรนะคะ
รวบรวมข้อมูลก่อนแล้วก็ค่อยมาเอ่อโทรให้รักกับเราให้เราแบบหลงไหล
ใช่เพราะว่าใช่ค่ะอย่างเบื้องต้นอ่ะบางทีเขาจะเข้ามาสมมติเขาเข้าไปทางแอปหาคู่หรือเข้ามาทาง Facebook เราเนี่ยเขาก็จะอ่านข้อมูลของเรามาพอสมควรละว่าเรามีอานิสัยประมาณนี้มี
ค่ะ
behavior ประมาณนี้มีเอ่อไลฟ์สไตล์ประมาณนี้เขาก็จะรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วเขาก็จะเริ่มใช้เวลากับเราเหมือนสร้างต้นรักไปกับเราอะค่ะพอเรารักเขาจนหมดหัวใจเนี่ยเขาขออะไรเขาก็ให้ละอย่างบางเอ่อบางมิจฉาชีพเราจะเจอมิจฉาชีพไฮบริดเอา
อา ไปดูจากโซเชียลด้วยแหละ ค่ะ
อืม
ทั้งความรักและความโลภมาตอนแรกหลอกให้รักก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยความจริงฉันเนี่ยนะเป็นนักลงทุนอ่ะหรือว่าเนี่ยฉันเพิ่งไป
ยังไงคะ อืม อ๋อ
อืม
ลงทุนมาเนี่ยมาลองดูสิมัน work จริงๆนะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลยนะคะแล้วอย่างเรื่องเรื่อง romance scam เนี่ยตอนนี้สิ่งที่เอ่อไปอีกขั้นหนึ่งที่ทางตำรวจเคยแชร์ออกมาเนี่ย
ค่ะ
คือเขาไปจนถึงขั้นหลอกให้หลอกเอาข้อมูลเราไปแบล็กเมลละอ่ะรักกันมากขอถ่ายรูปมาให้หน่อยได้ไหมซึ่ง
อืม
อ๋อใช่
พอเราถ่ายรูปไปแล้วรูปที่เขาส่งมาให้เราเป็นรูปใครก็ไม่รู้ถูกไหมคะเพราะเขาไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้วมันไม่ใช่รูปจริงๆของเขาแต่รูปที่เราส่งไปให้เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเอากลับมาแบล็กเมลเราแล้วก็มาบอกเราว่าเนี่ยถ้าไม่อยากให้ปล่อยอ่ะ ก็โอนเงินมาที่นี่นะ
อาใช่อันนี้เคยได้ยินอยู่ทางตำรวจก็ออกมาเตือนถึงเรื่องของการเอ่อส่งรูปให้กับบุคคลที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้อยู่ในลักษณะของเพื่อนหรือคนสนิทที่คบกันด้วยเนี่ยคือถึงแม้ว่าจริงๆแล้วการส่งผ่านโซเชียลแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะหลุดลดหลุดพ้นไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่หมายถึงว่าหลุดพ้นก็เพราะว่าเราเราเป็นคนที่ส่งไปให้เขาเองเพราะว่าอย่างที่บอกเขาสร้างต้นรักไปกับเราตอนที่รักกันโอ้เขาเอ่อเขาขออะไรกับอ่าเราเราก็อาจจะให้เขาไปได้อย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงเราต้องมีทั้งความตระหนักรู้แล้วก็เอ่อเครื่องมือที่จะป้องกันเราตั้งแต่ตั้งแต่ต้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
ค่ะ
อืม
ค่ะ มีคุณปัณวิทย์ค่ะ คุยมาใน ไลน์ Official ของเราบอกว่าเอ่อผมเคยเหมือนกับได้ SMS อะค่ะ ไม่รู้จักเข้ามา แล้วตัวเองเนี่ยก็คือลบทิ้ง พร้อมกับใส่ไปในรายงานชื่อ เหมือนกับกด report แล้วก็ปิดกั้น อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องเวลาเราเราได้รับ SMS เอ่อของมิจฉาชีพหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยค่ะความจริงสิ่งแรกที่เราได้ได้รับเอ่อ SMS ที่เราดูแล้วไม่ใช่แน่ๆหรือว่าแนวโน้มเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเรากดรายงานเลยทาง Whoscall เรา
ค่ะ
อืม
อยากให้คนไทยอ่ะช่วยกันรายงานเพราะว่าเรามีฐานเอ่อข้อมูลผู้ไอ้ฐานผู้ใช้อะค่ะในประเทศไทยค่อนข้างเยอะเราคิดดูว่าถ้าทุกคนช่วยกันรายงานเนี่ยเราจะสามารถปกป้องคนไทยอีกได้อีกกี่คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อย่างแรกคือพอเรารายงานปุ๊บเราลบทิ้งเนี่ยเราจะ save ละมือถือไม่ไม่เผลออยู่ดีๆไปกดลิงก์ขึ้นมา หรือไปดาวน์โหลดอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราลบทิ้งเราก็ไม่ต้องเจออีก
ค่ะ
อืม
ถูก
อืมค่ะ
อืม
ต้องค่ะก็คือทางที่ดีก็คืออย่าไปเหมือนอย่างโทรศัพท์เนี่ยเราทาง Whoscall เราก็ไม่อยากให้โทรไปเหมือนมิจฉาชีพโทรมาแล้วไปเล่นกับมิจฉาชีพเพราะว่า
อ่าอ่า
อา
จำไว้ว่าทุกอย่างที่เราพูดอะไรกับเขาอ่ะเขาเก็บเป็นข้อมูลหมดใครจะไปรู้
ค่ะ
อืม
ว่าเบื้องหลังเขาอาจจะแบบเหมือนอัดเสียงเราไว้ทุกอันแล้วก็เริ่มเอาเสียงเราในอนาคตเอาเสียงเรามาทำเป็น voice เอ ไอ เอา
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็มันก็เริ่ม advance ขึ้นตอนนี้เราอาจจะยังไม่เจอเอามาใช้จริงอย่างแพร่หลายแต่ว่าเราเริ่มเห็นบางเคสที่เขาเขาอ่าบางเคสที่ว่าเขาใช้
ครับ
voice เอ ไอ แล้วปลอมเสียงเหมือนมาก
ใช่
อืม
โทรมาหลอกเราแล้วยิ่งถ้าเราเอาข้อมูลเราเอา
ๆ ค่ะ
อืม
ข้อมูลเสียงที่เราคุยเล่นกับเขาไปเรื่อยๆสมมติเขาโทรมาสิบสายเราคุยเล่นทีละทีละสิบสายสิบสายนี่เราให้เขาข้อมูลเสียงเราไปร้อยนาทีแล้วนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
สมมติร้อยนาทีเขาเอาไป train วันหนึ่งเขาเอากลับมาทำร้ายเราไม่รู้ตัวเลย
อืม
บางทีมันมันอาจจะดูเป็นความสนุกชั่วคราวแต่ว่าในระยะยาวมันอาจจะกลับมาทำร้ายเราก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะรณรงค์ให้แบบไม่ต้องไปรับสายเขาเลยตัดสายทิ้งได้ตั้งแต่ต้นเลย
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องไปกดลิงก์
อืม
เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องไปลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นละตัดทิ้ง
อืมอืมนี่เรา
เออ
<clears throat> เหมือนว่าข้อมูลข่าวสารเยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังเห็นข่าวเรื่องนี้อยู่
เห็นข่าวแล้วก็มุกเดิมๆมันก็จะวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ เช่น เมื่อถึงฤดูกาลที่ข้าราชการบำเหน็จบำนาญเกษียณเอ่อ
อืม
ช่วงเดือนกันยาเนี่ย เอ่อ ก็จะมีข่าวในลักษณะนี้ออกมา
ช่องทางการลงทุน
ช่อง แล้วก็เมื่อไหร่ถึงวันวาเลนไทน์ก็จะมีลักษณะมิจฉาชีพ เอ่อ ส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงอะไรทำนองเนี้ยก็ออกมาเรื่อยๆ ลักษณะมุกเดิมก็จะวนๆอยู่ อันนี้เข้าใจถูกต้องไหมคะคุณฐิตินันท์
ถูกต้องเลยค่ะอย่างที่บอกมิจฉาชีพเขาเขาทำเป็นองค์กรแล้วเขาไม่เคยหยุดพัฒนาจริงๆเขารู้ว่าช่วงไหนเหยื่อจะมีพฤติกรรมแบบไหนช่วงนี้อ่ะ เอ่อเงินบำนาญเอ่อ
ออกมาอาจจะมีอย่าไปลงทุน
พนักงานออกมาปุ๊บ อ่าเขาก็จะอาจจะโทรเข้ามาบอกว่าอ่าสอบสวนเหมือนจะมีรายการทำผิดพลาดไหนลองโอนเข้ามาเช็คหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่เขาใช้กับทั้งช่วงเวลาเขาเขาใช้กับเอ่อการหลอกทริคที่
ค่ะ
ถูกถูกที่ถูกเวลาค่ะต้องบอก
อืม
ค่ะ
อย่างนี้
เมื่อเมื่อสักครู่น่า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 สนใจมากนะครับอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีมิจฉาชีพโทรเข้ามาบางทีอ่ะมันก็เราอยากจะทดสอบ skill ตัวเองในการป้องกันคือเรารู้อยู่แล้วเนี่ยมิจฉาชีพแล้วบางทีนะไม่รู้จะมีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าคือบางที
ค่ะ อยากเล่นกับเขาเหรอ
อยากไม่อยากจะวางเลยแต่อยากจะรู้มุกของมิจฉาชีพว่าเขาจะมามุกไหนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณคุณที่นันแนะนำว่าอย่าไปพูดเยอะใช่ไหมฮะหมายถึงว่าเขาจะเอาเสียงเราเนี่ยไปทำอันอื่นได้อีกใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเสียงเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตแต่โบเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาเร็วขนาดนี้มันอาจจะเป็นอนาคตอันใกล้มากแล้ว
อันไกล
อืมอืม
ก็ได้ที่ต่อไปมันอาจจะถูกใช้อย่างแพร่หลายแต่อย่างที่บอกว่าการที่เราคุยอะไรกับเขาไปอ่ะเราให้ข้อมูลเขาไปหมดนะเราแบบ
อืม ค่ะ
อืม
สมมติเราคุยคุยอยู่แล้วสมมติแม่มาข้างหลังแบบเราก็หันไปเอ้ยแม่เขารู้ละว่าอยู่กับแม่
รู้แล้ว
อ๋อ
อ
อ่า
อย่างเงี้ยืคือ
ม
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าอะไรโบว่ามันเป็นการที่เราไปให้ ให้ข้อมูลเขาเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆแล้วถ้าถ้าเขามีคนที่มาเก็บข้อมูลเราไว้จริงๆ
ค่ะ
ต่อไปเขาก็จะเอาพวกนั้นกลับมาสิ่งที่เราได้คือความสนุกชั่วคราวจริงๆแต่สิ่งที่เขาได้คือของที่เอามาหลอกเราในอนาคตได้อีก
อืมอืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
เรื่อยๆ
ค่ะ
ที่
อันนี้ขวัญขอเป็นความรู้นิดนึงค่ะคุณที่นันเขาว่ากรณีที่สมมุติว่ากรณีที่สมมุตินะคะไม่ได้เกลียดหรอกแต่สมมุติว่าขวัญเนี่ยกับพี่โอม ไม่ชอบหน้าพี่โอมมากเลยอะแจ้งทาง Whoscall ว่าเนี่ยเบอร์โทรศัพท์พี่โอมอะเป็นเบอร์มิจฉาชีพลักษณะการกลั่นแกล้งแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมคะหรือว่าทาง Whoscall มีวิธีเอ่อตรวจสอบหรือ recheck ข้อมูลส่วนนี้ยังไงได้บ้างคะ
ได้ค่ะความจริงต้องบอกว่าเราเราเรามีพัฒนาเทคโนโลยีออกมาเราบริษัทอ่าของเราค่ะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวก Data แล้วก็ เอ ไอ อยู่แล้วเรามีการใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยช่วยกรองทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อ่าในเรื่องการกลั่นแกล้งเนี่ยจะต้องบอกว่าเขาจะต้องทำกันหลายๆคนมันจึงต้องอาจจะต้องเอ่อมีการ report เยอะมากพอหรือว่า
report ซ้ำๆ ค่ะ
มีคนมาช่วยแบบกดยืนยันมากพอเพราะบางทีคือเขาก็จะมีอ่าส่งออกมาถามบ้างว่าเอ๊ะเคยมีคนบอกว่าอันเนี้ย เป็นแบบมิจฉาชีพจริงหรือเปล่าเอ้ยถ้าเรารับแล้วเออจริงเราก็จะยิ่งช่วยกด
ค่ะ
report เข้าไปเพิ่มขึ้นว่าจริงจริงจริงพอมันถึงจำนวนถึงจุดหนึ่งหรือว่าพอ เอ ไอ เราเริ่มเห็น pattern ว่ามันมันเนี่ยมิจฉาชีพแน่ๆปุ๊บ
ค่ะ
ก็จะถูกเอาขึ้นมาขึ้นเป็นโชว์มิจฉาชีพแต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้เอ่อไม่ไม่บ่อยขนาดนั้นแล้วก็ใช่ค่ะ
อืมอืมเฮ้ย
อืมค่ะแสดงว่าการกลั่นแกล้งเนี่ยก็คือมันไม่ง่ายอ่ะที่คนหนึ่งจะไปกลั่นแกล้งอีกคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชัน Whoscall ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วต้องถูกต้องค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันผ่านระบบไปได้จริงๆสมมติมีคนอยากจะแกล้งมากไปรวมคนมาแบบทั้งหมู่บ้านเลยเอาแบบ
อืม
report เอาให้ต้องขึ้นมิจฉาชีพให้ได้อย่างเงี้ยเอ่อเราเราเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยค่ะทาง
ค่ะ
Whoscall เราก็จะมีช่องทางอ่าในเว็บไซต์อะค่ะซึ่งสามารถติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอให้ทางทีม ซี เอส เนี่ยค่ะทีมอ่าลูกค้าสัมพันธ์ของเราสามารถเข้ามาช่วยดูแลในจุดนี้ได้ด้วยค่ะ
อืมอืมข้อมูลของที่
ค่ะ
Whoscall มีเนี่ยนะครับเอ่อทางหน่วยงานรัฐอย่างอ่ามาอย่างเช่นตำรวจหรืออะไรเงี้ยเคยมีมีมีการทำงานบูรณาการอะไรร่วมกันไหมครับหมายถึงว่าเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ
เอ่อความจริงเรามีการร่วมมือกับทางหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนเอ่อเอกชนเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาเพราะอย่างที่บอกอันนี้มันคือวาระแห่งชาติจริงๆมันคือเราเราเสียหายกันไปหลายหลายหมื่นล้านนะคะต่อต่อปีเนี่ยที่ที่เสียให้กับมิจฉาชีพไปอันนี้เฉพาะคนที่มาแจ้งความนะคะ
อืม
มันเป็นวาระแห่งชาติจริงๆแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เรามีการร่วมมือกับทางคุณตำรวจอย่างเช่นอ่าเอ่อเพื่อที่จะมาแบบ เพิ่มความตระหนักรู้ประชาชนเราไปทำโรดโชว์สอนในจังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทำตัวการเอ่อสื่อการเรียนอ่าการเรียนการสอนพวกนี้ค่ะเพื่อออกมาเตือนประชาชนให้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเรื่อยๆด้วยค่ะ
อืม อืมอืมเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
คนไทยเฉลี่ยหนึ่งคนจะได้รับ SMS ต้องสงสัย ยี่สิบจุดสาม ข้อความเนี่ยฮะในปี หกห้า ใช่ไหมเออแล้วก็มาก
ใช่ค่ะ
มากเป็นอันดับสอง
อันดับที่หนึ่งค่ะ
มาก อันมากเป็นอันดับ
อันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งเลย
หนึ่งมากเป็นอันดับหนึ่ง
ในเอเชีย
ในเอเชียโอ้ทำตั้งข้อสังเกตว่าทำไมทำไมถึงประเทศเราถึงเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพเยอะจังครับอันดับสองนี่ฟิลิปปินส์อันดับสามฮ่องกง
ต้องบอกว่าคนไทยคนไทยใจดีโอ้หรือคนไทยอาจจะแบบว่าอยากอยากรู้หรือว่าคนไทยอ่าใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามิจฉาชีพมันมาหลอกแบบหลอกเนียนมากเลยหลอกเป็นขนส่งเราทุกคนเราทุกคนสั่งของอยู่แล้วเราทุกคนที่บ้านมีมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่
เออ
ค่ะ
แล้วแล้วอย่างที่บอกเราต้องก้าวข้ามผ่านสามอย่างไปให้ได้ค่ะความกลัวความโลภความรักเพราะว่า SMS อะเขาก็มาแบบเราเราสั่งของเวลาเราสั่งของเยอะมากเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเขาส่งมาหลอกเราว่าเออพัสดุติดค้างแล้วเขาก็อ้างชื่อของขนส่งมาขนส่งหนึ่งคือต้องบอกว่าทุกขนส่งโดนหมดนะคะสมมติ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาอ้างชื่อขนส่งมาขนส่งหนึ่งเราไม่รู้หรอกช่วงนั้นสั่งไปยี่สิบสามอันมันต้องมีสักอันที่ตกค้าง
เออ
อ่ะเราก็เหอะไปกดขึ้นมาก็ทำให้เ
อ่า
เออ
อ่อเมืองไทยเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อได้พอพอเราเริ่มมีเหยื่อที่ที่ที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเขาก็ยิ่งมาลงทุนกับประเทศเราค่ะก็
อืม
อ๋อ
ส่งมาเรื่อยๆเลย
อืมอืมอืมเดี๋ยวต่ออนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะในอนาคตเราจะมีแบงค์แบงค์ที่
ค่ะ
virtual bank เห็นข่าวเนี่ยเนาะ
โอ้อันนั้น มันดูน่ากังวลเหมือนกันนะ Virtual Bank เนี่ย
คุณคุณ
ทาง
คุณ
คุณที่อนันต์ได้พูดคุยในลักษณะของการเเรื่องของถ้าเมืองไทยมี virtual bank ที่แบบแบงก์ไหนก็จ่ายกันได้ cross กันไป cross กันมาอันนี้เคยมีการพูดคุยกันในทางผู้บริหาร
เออ
Blue Cross ไหมคะ
ความจริงต้องบอกว่าเราเราเราหาเอ่อ partner ที่จะมาร่วมร่วมปกป้องเมืองไทยให้ไม่ไม่ถูกไม่ถูกโกงไม่ถูกฉ้อโกงไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกเนี่ยเรื่อยๆเรามี
ค่ะ
เรามีเอ่อ partner ที่เป็นธนาคารอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
เริ่มมีคุยกันถึงถึงการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเมืองไทยเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราคุยทั้งเอ่อหน่วยงานเอ่อหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนเองค่ะเอ่อหน่วยหน่วยงานเอกชนด้วยแล้วก็ตอนเนี้ยมันปัญหามันยังไม่ได้เกิดถูกไหมคะแต่
ใช่ อืม อืม ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเราก็มีคุยกันระหว่างทางเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถช่วยกันป้องกันได้ไหมในอนาคตค่ะ
อืมค่ะ
อืมอืมอืม <laughs> ก็ฟังแล้วก็ <coughs> ก็บอกตัวเองและบอกลูกครอบครัวบอกเพื่อน
ค่ะ
<laughs> บอกลูกบอกหลานบอกคนรู้จักว่าโอ้ระวังนะไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยมันมันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ใช่แล้วก็เรื่องของการที่จะวัด skill เนี่ยบางคนน่ะที่คุณทิตินันบอกว่าอาจจะสนุกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้าเขา record เสียงเราไปเนี่ยแล้วเอาไปใช้ เอาเสียงเราเองมาหลอกคนในครอบครัวเราเองแล้วคนของคนในครอบครัวเราตกเป็นเหยื่อเนี่ยมันเจ็บช้ำเหมือนกันนะ
อืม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 เอาละครับวันนี้ก็
เออ
ค่ะค่ะ
ขอขอขอบพระคุณคุณฐิตินันท์นะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
คุณทิตินันท์
สวัสดีค่ะ